สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้เป็นรูปแกะไม่ใช่ค่ะ รูปเหมือนไม้แกะหลวงปู่ทิมนะคะ พี่รูปเหมือนไม้แกะหลวงปู่ทิมองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ แกะเป็นรูปเหมือนไม้แกะรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ไม่ใช่พูดผิดค่ะตะกรุดหลวงปู่เจือพร้อมเบี้ยแก้อย่างนี้นะคะ พี่หลวงปู่เจือพร้อมเบี้ยแก้เลื่อมพลาสติกอย่างนี้มี3ห่วงอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่เบี้ยแก้นี่พร้อม พร้อมตะกรุดนี่นะคะพี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาด้ามนี้หนูขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่มีดหลวงพ่อเดิมด้ามนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมีดไม่ทราบที่นะคะ พี่เล่มนี้ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่เล่มนี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่เล่มนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนตะกรุดดอกนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะ พี่ตะกรุดดอกนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่ตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนดอกนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ส่วนดอกนี้ค่ะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่ขานะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ พี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้เหมือนกันนะคะ พี่ขาดอกนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ดอกนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกุมารพ่อเต๋ค่ะพี่กุมารพ่อเต๋คงทองนะคะ พี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขามาเป็นช่ออย่างนี้นะคะ พี่มาเป็นช่ออย่างนี้นะคะ พี่ขา5 6 7 8 9 9 องค์นี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่นะคะรูปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นช่ออย่างนี้นะคะ พี่ขามีทั้งหมด9องค์นะคะ พี่มีทั้งหมด9องค์นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขา 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่นะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาช่อหลวงพ่อเงินนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจภาพไม่ชัดแอดไลน์หาแม่ค้าได้ค่ะ อันนี้เป็นพระค้ำค่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พี่ขาพร้อมตลับค่ะพี่แม่ค้าได้มาทั้งตลับอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ แม่ค้าได้มาทั้งตลับอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ พี่ เป็นพระเนื้อผงนะคะ พี่ขาตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์นี้นะคะ พี่ขานะคะ แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ แม่ค้าได้มาทั้งตลับอย่างนี้นะคะ พี่ขาพี่ๆดูกันเอาเองนะคะ พี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่ พระองค์นี้หนูก็ไม่ทราบว่าปิดตาอะไรนะคะ พี่ขานะคะ มีรอยจานนะคะ พี่มีรอยจานค่ะตามภาพเลยค่ะ พี่ตามภาพเลยค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะ พี่เหรียญกลมหลวงพ่อกวยเหรียญนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปคุปนะคะ พี่นะคะตามภาพนะคะ พี่ขารูปหล่อนี่ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะ พี่พระกิ่งคลองตะเคียนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ พี่พระกิ่งองค์นี้ไม่ทราบที่ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่ขาแม่ค้าก็ขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระนปกปู่ทิมนะคะ พี่พระนปกปู่ทิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายก้นอุองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่ทาบที่นะคะ พี่ปิดตาพร้อมลวดอย่างนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ พี่หลวงปู่สุของค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขานะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ พี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ พี่เป็นหลวงพ่อกวยด้านหลังจะเป็นหนุมานนะคะ พี่เป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนสร้างนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่เนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขาเหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงเนื้อกระไหลทององค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นหลวงปู่เผือกหรือเปล่าคะพี่ใช่เหรียญหลวงปู่เผือกหรือเปล่าไม่รู้นะคะพี่นะคะจังหวัดอะไรเนี่ย วัดโบสถ์ค่ะพี่วัดโบสถ์วัดโก่งธนูลพบุรีค่ะพี่ลพบุรีวัดไอตำบลโก่งธนูวัดโบสถ์นี่หลวงพ่ออะไรคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรคะพี่ขานะคะหนูไม่ทราบนะคะพี่นะคะถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นท้าวเวสนะคะพี่ขาท้าวเวสองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่กลมๆอย่างนี้นะคะพี่ขาของหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะพี่องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะพี่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อวงนะคะพี่ขาองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมก้นระฆังนะคะพี่อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเหรียญนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมค่ะพี่เหรียญปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งพระกึ่นนะคะพี่พระกิ่งนี่ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่พระกิ่งองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดนี่จะมีทอจุดนะคะพี่หลวงปู่ทวดนี่จะมีทอจุดนะคะพี่ค่ะเป็นหลังหนังสือนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกะลาแกะลาหูอมจันทร์นะคะพี่กะลาแกะลาหูอมจันทร์องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อสำรวยพร้อมตะกรุด3ดอกนะคะพี่ภาพถ่ายหลวงพ่อสำรวยพร้อมตะกรุด3ดอกขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอุปคุปนะคะพี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ อุปคุปองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาชีโบพิมพ์กบนะคะพี่ พระปิดตาชีโบพิมพ์กบนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย ใช่หลวงปู่สุดอ๋อเหรียญหลวงปู่สุดค่ะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่สุดเนื้อกะไหล่ทองวัดกาหลงนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ พระผงสุพรรณองค์นี้ก็ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นพระหน้าปกไม่ทราบที่นะคะพี่ พระหน้าปกอันนี้ใช่ ตุลพิษหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ ปกอันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ นะคะ500 บาทค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น นะคะพระ ศิวลีค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ ศิวลีองค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ พระครูพิพัฒน์ วัดบางเฮยหลวงพ่อปานค่ะพี่ เหรียญพ่อปานนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อปานนี่หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนี่หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบนะคะพี่ ปิดตาหลังแบบนี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ แม่ค้าก็ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ โอเคนะคะ พี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ พี่ขาที่ช่วยอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ